นี่นะฮะเป็นวิธีการพันสาย ชาร์จแบตเตอรี่ของ Samsung นะฮะ อันเนี้ย คือ iPhone เนี่ยสายมันจะเล็กกว่าของ Samsung แต่ว่าพอเรามาพันสายของ Samsung เนี่ย สายของ Samsung มันจะมีความหนากว่า หรือว่าขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางมันจะใหญ่กว่าของ iPhone นะฮะ จึงทำให้แบบเราอาจจะต้องใช้ไอ้ตัวพันเนี่ยมากกว่า ของ iPhone นิดนึง แต่ว่าเวลาพันสองเส้นอย่างเงี้ย มันก็จะพันง่ายกว่า ง่ายกว่าเวลาเราจะไปตัดแบบตัดเป็นชิ้นเล็ก ๆ หรือว่าตัดเป็นย่อยๆๆๆๆอย่างนั้นมันคือมันเสียเวลา แต่ถ้าเราพันแบบเนี้ย เราจะพันแป๊บเดียว ใช้เวลาแป๊บเดียวในการพัน แล้วก็ดึงเข้า ดึงเข้าแบบเนี้ย ดึงเข้าให้มันชิดกันนิดนึง ดึงเข้าให้มันชิดกันเนี่ย ใช้เวลาไม่ถึง ไม่ถึงห้านาทีสิบนาทีเนี่ย เราสามารถพันให้มันเสร็จได้ ง่ายๆ ถ้าเกิดพันสองเส้นอย่างเงี้ย แต่ถ้าพัน ถ้าเกิดเราตัดเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ย เรามีตัวอย่าง แต่เป็นชิ้นเล็กๆแบบเนี้ย มันจะเสียเวลา คือเราต้องมาหยิบทีละอันสองอันมา แล้วทีนี้พอเวลามันมันคลายตัวเนี่ย มันจะไม่ต่อละ มันจะไม่สวยงามละ แต่ถ้าในกรณีที่เราพันแบบสองเส้นแบบเนี้ย มันจะสวยกว่า สวยกว่าคือมันจะมันจะแน่นแล้วมันก็จะอยู่อยู่นานกว่า แล้วมันก็จะไม่คลายตัว มันจะไม่เป็นเหมือนแบบพวกชิ้นเล็กชิ้นเล็กเนี่ย มันจะพอเวลาเราทำเสร็จเนี่ย สักพักหนึ่งมันก็จะดูเหมือนแบบมันจะห่างไปอย่างเงี้ย คือมันจะไม่สวยงาม เป็นข้อแนะนำนิดๆ ข้อแนะนำเล็กๆน้อยๆ